เนี่ย มาคุยเรื่องมองไม่ค่อยเห็น นี่ผมใกล้ขนาดนี้ผมมองไม่เห็นเนี่ยประมาณ อืม อันนี้ก็ แว่นยี่สิบบาท แว่นเขาเรียกแว่นอะไร แว่นสำเร็จรูป เนี่ยผมจะอ่านเนี่ย เล็กๆเนี่ย อันนี้ก็อ่านชัดเนี่ยไม่ถึง แต่พอใกล้ขนาดนี้ผมมัวละ ใกล้ขนาดไหน ขนาดนี้อ่าน ถ้าถอดแว่นมองไม่เห็นนะขนาดเนี้ยประมาณ ไกลไหมครึ่งฟุต <laughs> เพิ่งรู้ว่า ไม่ไม่ชอบอยู่แล้วไง ชอบใส่ชอบ ชอบตรงที่แว่นมันจะขยายอะไรก็ได้ใช่ไหม ผมหมายถึงว่า ใส่แว่นแล้วมันขยาย ความคิดได้ไงความคิดอื่น เออคนคิดเหมือนกันเนี่ย แต่แกล้งคิดแค่นี้แต่ แต่คิดอย่างอื่น แล้วพากันได้ให้มันมี ไอ คิว ไงเออแล้วแว่นมันก็ขยายมองเห็นมันมีแว่นจุลทรรศน์ นะ มันมีสิ่งที่เรา มองไม่เห็น อืม อืมอย่างสมองเราคิดเนี่ยแต่บางทีเรามองไม่เห็น มันเป็นอย่างนั้น ใช่ไหม <laughs> อ้าว อย่างตัวร้อนเนี่ยตัวร้อนเพราะอะไรแบบโอ้เนี่ยสมองมันคิดแล้วไม่ เอ๊ะทำไมคิด เห็นตัวเองปวดหัวตัวร้อนใช่ไหม แต่ไม่เห็นเป็นไรผิดปกติคนไม่เป็นตัวร้อนอย่างเงี้ยใช่ไหม อืม เอ๊ะอย่างคนคุยหลอกเรื่องต่อมและท่อตรงอื่นๆ ทำไมมันปวดหัว อย่าไปคิดตามแกล้งก็ เยอะ ไม่ได้ทำเรื่องตัวเองทีดู <laughs> ดูไม่ได้ไม่ถึงสิบห้าวินาทีอ่ะ ไม่ถึงทำเหี้ยอะไรของชาติเนี่ย คิดอ่ะมันคิดอ่ะมันจะคือคิดมันก็คือคิดอ่ะ เออ นะ ตามมีแว่นมันก็ฉลาดขึ้นนะนะมันก็มันขยายขึ้น มีคนช่วยคิดช่วยเอ๊ะคนนี้เป็นไรอ่ะจริงๆแล้วทำไมถึงมีพฤติกรรมอย่างนั้นจริงๆแล้ว เป็นคนไม่ทำอะไรหรอกจริงๆก็ไม่เป็น ทำต่อตัวเองไม่ไปไม่อะไรแต่จริงๆแล้วมันเป็นมันฮอร์โมน ของต่อมอีกทีนึง ไม่ปกติแล้วฮอร์โมนแปรปรวนอะไร อืม มัน มันก็เลย มันก็เลยคิดเนี่ย คิดว่า ปกติ พอมันคุย จริงๆนะจริงๆนะถ้าเราเห็นมัน คนไม่ปกติเนี่ยใช่ไหม เออแล้วเห็นเห็นไหมรู้ทันมันว่ามันไม่ปกติแต่ไอ้ที่คิดเนี่ยมันคือคิดจริงๆ คิดแกล้งจริงๆคิดไปเรื่อยจริงๆมีหลักฐานมาของมันว่ามันคิดจริงๆเนี่ย เออแล้วมันก็ทำต่อตัวเองจริงๆ คนอื่นไม่ได้กระทำอะไรกับมันหรอกแต่มันคิดว่า ความรู้มันมีความรู้เนี่ยมันแย้งกับมันได้เนี่ยจริงๆมันก็คิดได้ นะแต่แต่เพราะนิสัยที่มันเป็นความคิดแล้วมันไปบวกกับนิสัยก็ทำต่อตัวเอง ทำไมกูก็ปกติทำอย่างงี้อย่างงี้ไอ้กูแกล้งคิดอย่างงี้ มันไม่ยอมรับความจริงไม่ได้ไงไม่มีใครยอมรับความจริงได้หรอกถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่หลักฐานที่มันคิดจริงๆว่าจะไปทำใครเนี่ย จะทำต่อตัวเองเนี่ย อ่าทำได้แค่นั้นนะแล้วไปหาว่าเขาทำด้วยเป็นคนอย่างนี้หลอกเขาท่านี้ไป เนี่ยทีนี้เขาคิดอย่างนี้แล้วทำอย่างนี้ทำเห็นเอาตัวเรื่องตัวเองมาคุยอ่ะ อืม พอเราจำแล้ว อ่ะสักพักแล้วก็จะอะไรวะเนี่ยคุย ใช่ไหมมันเราก็ต้องคุยกับคนดีคนอื่นใช่ไหมไม่ได้คุยกับ เออไอ้นี่ แทนที่จะคิดอย่างนี้ไปคิดคน ไงคิดอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ใช่ไหมแทน นะนี่ก็เรื่องของแว่นใช่ไหมขยายจริงๆแล้วมันเป็นอะไร เออมาจาก ที่มาอื่นๆของต่อมอะไรท่อ ใช่ไหม อย่างฮอร์โมนเราจะเจอฮอร์โมนได้เจอไอ้นี่ตัวนี้มาจากไหนวะอะไรเงี้ยขยายดู สืบไปสืบมาอ๋อนี่มัน ทำงานโดยไม่มีอาศัยท่อดีกว่าให้พร้อมสร้างตัวนี้พอ ปล่อย อ่าสารออกมาตัวอื่นรับสารเริ่มทำปฏิกิริยาปล่อยสารกันอย่างนี้กลับมาก็กลับมากลับไปกลับมา ใช่ไหมมันอยู่ใต้อะไรธรรมชาติ เอ๊ะธรรมชาติเอ๊ะทำไมอยู่ตรงอื่นไม่มีอยู่ อืม อืมอยู่ตัวอื่นไงพฤติกรรมเอ๊ะเรียกเท่ากันแบบเอ๊ะ ซ้ำๆเอ๊ะ ซ้ำแล้วก็จำนะ แต่ก็เราจำว่าไม่จำนะครับ พอมันซ้ำมัน พอมันมีซ้ำเอ๊ะมันประกอบมันมีองค์ประกอบอะไรด้วยมั้ย บางตัวมันมีองค์ประกอบของ อย่างอื่นนะธรรมชาติ ก็มีธรรมชาติเป็นสื่อสื่ออย่างอื่นถ้ามันสื่ออย่างอื่นทำคิดถึงธรรมชาติเอ๊ะธรรมชาติไปบวกกับนี้มันไม่มีถ้าไม่บวกกับธรรมชาติเจอก็ ฮอร์โมนทั้งต่อมนะอ่ะอย่างนี้มันก็ ทำไมไอ้นี่มีน้อยไอ้นี่มีมาก น้อยเกินอย่างเงี้ยบางต่อมอะไรบางบางต่อมมาผลิตได้มากเกิน การสมรรถนะทางเพศนี่คือ ส่วนใหญ่ก็จะผลิตได้มากเกินนะเออเป็นเป็นอาหารอาหารนี่ก็จะผลิตได้น้อย เออใช้ไม่ถูกที่